สวัสดีครับพบกับช่องของผม Tourr นะครับผมวันนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะก็ช่วงนี้เนาะเราก็ออกกำลังกายอยู่บ้านใช่ไหมอย่างหลังจากที่ผมลงคลิปไปบ้างนะแต่ว่าไม่ได้เป็นคลิปอะไรที่จริงจังนะครับเป็นคลิปแบบต่อยมวยอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เลยแบบอยู่บ้านเนาะว่างๆก็เลยเข้าไปดูพวกสั่งของออนไลน์ครับ Shopee Lazada อะไรเงี้ยผมก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปดูแล้วก็แบบ มันถูกใจตัวเนี้ยจนแบบมันต้องซื้อมาคิดดูผมแบบไม่ไหวจริงๆนะตัวเนี้ย พาม และนี่ก็คือ นวมชกมวยนะจ๊ะคือประเด็นเนี่ย มันเป็นนวมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผมว่านะ มันถูกมากอะแบบมันโคตรถูกอะ300 กว่าบาทเองทุกคนคิดดูดิ อันนี้เนี่ย อันนี้คือผมบอกไว้ก่อนเลยทุกคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยได้รับสปอนเซอร์จากใครนะครับไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีนะจ๊ะ จ่ายตังค์ตัวเองล้วนๆนะจ๊ะที่ซื้อมาเนี่ยอ้าวโอเคมา อย่าหาว่าผมพูดเยอะนะครับมาเดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่า อ่ะโดยส่วนวัสดุนะครับผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกอันเนี้ยมันก็คงเป็นฟองน้ำเนี่ยตรงเนี้ยนิ่มๆนะจ๊ะ เป็นฟองน้ำอันนี้ก็กัน นิ้วโป้เรานะครับตามฉบับเขาเรียกว่านวมชกมวยทั่วไปนั่นแหละ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นไซส์12 ออนซ์นะครับ เป็นที่ลอกแปะได้นะครับเวลาแบบว่าเราอยากให้มันได้เล็กๆกว่านี้หน่อยเราก็พันแปะอย่างนี้นะครับให้มันพอดีข้อมือ แต่ข้อแนะนำนะครับที่ผมไปดูวิธีการเลือกซื้อนวมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะซื้อนวมใช้ออกกำลังกายหรือซ้อมหรือเล่นเองอย่างเงี้ยนะครับ เขาแนะนำให้ใช้เป็นนวมที่มัน จะต้องใหญ่กว่ามือเรานิดนึงอ่ะคือสมมุติว่าเราอ่ะมือเราอ่ะอาจจะใส่เบอร์10ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราใส่มันเข้าไปแล้วเบอร์10อ่ะแล้วมันพอดีอ่ะ10 ออนเนี่ยนะ แสดงว่าเราต้องซื้ออีกไซส์หนึ่งที่มันใหญ่กว่าผมก็ ไม่แน่ใจนะความรู้อาจจะ ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผมก็มาลองรีวิวกันดู นี่ไงผมก็เลยซื้อไซส์12มาเพราะว่าเวลาซ้อมเนี่ยผมเห็นนักมวยเขาซ้อมใช่ไหม มันจะมีไอ้ผ้าพันมืออ่ะอันนั้นผมก็ซื้อมาเหมือนกันผ้าพันมือแต่ว่าไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะ ก็คือเวลาเราซ้อมมันก็จะพันมือนะครับกันไอ้พวกสันมือของเราเนี่ยมันแตกนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดู feeling ของการที่แบบใส่เข้าไปมันจะแบบแบบเหมือนบัวขาวเลยไหมนะครับลองดูนะลองดูนะ พันกันพันกัน นี่ ผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะ save ข้อมือได้ดีเลยนะครับไอ้พวก ตรงข้อเวลาเนี่ยนะมันจะแบบเคลื่อนได้ไม่เยอะนะครับมันก็คือแบบว่าเวลาเราต่อยข้อมือเราจะได้ไม่หักหรืองออย่างนี้นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ มันก็จะแบบ มันจะมีความแบบเหมือนมีพื้นที่แล้วเหลือแบบพันผ้านิดหน่อยนะครับ ถือว่าโอเคเลย เนี่ย ผมซื้อมาแค่300กว่าบาทเอง ผมซื้อในShopee นะครับ มาเดี๋ยวมาลอง2อัน ผมว่ามันถูกมากเลยนะ นวมของยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ผมเห็นน่ะ มันก็แบบโอ้โหหลายร้อยอ่ะ แต่ว่าก็เข้าใจเนาะแบบเราไม่ได้แบบไปซ้อมเอาจริงเอาจังแบบโอ้โหจะไปต่อยมวยแบบ Ten Fight Ten อย่างเงี้ยครับ <laughs> ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมว่าวัสดุเขาดีมากเลยครับ เอาจริงผมก็ไม่เคยสั่ง ของออนไลน์อะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผม ออกกำลังกายนะครับ ที่บ้านก็ประดิษฐ์เองนะครับ กระสอบทรายอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ต่อยดีไหม แต่แบบผมว่านะแบบ feeling ที่ต่อยเข้าไป ผมว่าโอ้มัน save สันหมัดเราดีนะครับ เวลาต่อยมันจะได้ไม่เจ็บนะครับ แต่ว่าเราได้ออกกำลังกายด้วย ปะ ไม่ต้องพูดเยอะกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย ว่าแบบ มันเจ๋งแค่ไหนนะครับไป คือตัวที่เราจะมารีวิวนะครับผม มาดูว่าเวลาต่อยกับกระสอบแล้วมันจะให้ความรู้สึกยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นกระสอบที่ผมทำเองนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงบ้างดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้พันผ้านะครับ มาลองดู รู้สึกว่าซอฟต์อยู่นะครับ ก็คือมัน save มือเราได้ในแบบ ได้ในระดับหนึ่งเลยนะผมว่า แต่ว่าถ้าเราใส่แบบพันผ้าเข้าไปอีกมันก็จะ safe กว่านี้นะครับ โดยส่วนตัวผมว่าตัวนี้ถือว่า ราคาคู่ควรมาก แล้วก็มันผมว่ามันคุ้มมากครับสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อมาฝึกหรืออยากจะแบบ ผมว่าอาจจะไปใช้จริง ๆ เลยก็ได้อย่างเงี้ยครับ อาจจะแบบจริงจังก็ได้นะ ตัวนี้ผ่านแน่นอนครับผม งั้นถ้าใครชอบนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อยากให้ผมรีวิวอะไรอีกก็บอกได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated, and I'm not.